สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูธิดารัตน์ผิวพันธมิตร ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ สำหรับวันนี้นั้น เราจะมาเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันนะคะ แต่จะเป็นอย่างไรนั้น เด็กๆ พร้อมจะไปเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะเด็กๆ คำว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่แรกเกิด จนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัยนะคะ ซึ่งสามารถสืบพันธุ์ออกลูกหลานได้ และจะเกิดหมุนเวียนกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งวัฏจักรของสัตว์นะคะ จะมีอยู่2แบบ แบบที่1 คือ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ตัวอย่างเช่น ปลาและกบนะคะ แบบที่2 วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ตัวอย่างเช่น สุนัข แกะนั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาเรียนรู้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะนะคะ ระยะที่1 นั่นก็คือระยะไข่นะคะเด็กๆ ระยะไข่คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ที่เราเรียกว่าเซลล์ไข่ ได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ เราเรียกว่าอสุจิค่ะ ส่วนระยะที่2 เราเรียกว่าตัวอ่อน คือระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกจากไข่แล้วเป็นตัวอ่อนค่ะ ระยะที่3 เราเรียกว่าตัวเต็มวัยนะคะ คือระยะที่ลูกสัตว์เจริญเติบโตเต็มที่ พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ค่ะ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะนะคะ นั่นก็คือวัฏจักรชีวิตของไก่ เริ่มต้นที่ระยะที่1 เราเรียกว่าระยะไข่ นั่นก็คือไข่ไก่นะคะ ระยะที่2 ตัวอ่อน นั่นก็คือลูกเจี๊ยบ และเข้าสู่ระยะที่3 เราเรียกว่าตัวเต็มวัย เราเรียกว่าแม่ไก่นั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะ นั่นก็คือวัฏจักรชีวิตของเต่านะคะ เต่าก็จะเริ่มจากระยะที่1นั่นก็คือ ไข่นะคะ และเข้าสู่ระยะที่2ตัวอ่อนเราเรียกว่าลูกเต่าค่ะ และเข้าสู่ระยะที่3เราเรียกว่าตัวเต็มวัยหรือเป็น เต่าตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ ค่ะต่อมานะคะ คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีอยู่4ระยะนะคะ โดยจะเริ่มต้นจากระยะที่1นั่นก็คือระยะไข่เหมือนเดิมค่ะ ระยะไข่ก็คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ และเข้าสู่ระยะที่2เราเรียกว่าตัวอ่อนค่ะ คือระยะที่ลูกสัตว์นั้นฟักออกจากไข่และเป็นตัวอ่อนค่ะ และระยะที่3เราเรียกว่าดักแด้ คำว่าดักแด้ก็คือตัวอ่อน ระยะสุดท้ายของสัตว์ ที่รอการลอกคราบเพื่อเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์นั่นเอง และระยะสุดท้ายเราเรียกว่าระยะตัวเต็มวัย ซึ่งระยะนี้นะคะ สัตว์ก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตแล้วไปสืบพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์นั่นเองนะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และมี4ระยะนะคะ ค่ะ ตัวอย่างนี้คือวัฏจักรชีวิตของ อะไรคะเด็กๆนั่นก็คือวัฏจักรชีวิตของแมลงเต่าทองนั่นเองนะคะ เริ่มจากวางไข่ เข้าสู่ระยะตัวอ่อนนะคะ แล้วก็ไปเป็น ดักแด้ และก็เจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยหรือเราเรียกว่าแมลงเต่าทองนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ นั่นก็คือ วัฏจักรชีวิต ของ อะไรเอ่ย มีใครเดาได้ไหมคะ รู้เลยว่าต้องเป็น วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนั่นเองนะคะ เริ่มจากผีเสื้อนะคะ ไปวางไข่ เข้าสู่ระยะตัวอ่อนนะคะ หรือเราเรียกว่าเป็นระยะของตัวหนอนนั่นเองนะคะ เด็กๆ และเข้าสู่ระยะที่3เราเรียกว่าดักแด้นะคะ แล้วดักแด้ก็จะ ลอกคราบใช่ไหมคะเด็กๆ เพื่อที่จะเข้าสู่ระยะที่4หรือเราเรียกว่าตัวเต็มวัยก็จะกลายเป็นผีเสื้อนั่นเองนะคะ ค่ะ เมื่อเราเรียนรู้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวค่ะ ซึ่งวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนั้นจะมีเพียงแค่2ระยะ นั่นก็คือระยะที่1เราเรียกว่าตัวอ่อนนะคะ ตัวอ่อนของ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวคืออะไร คือระยะที่ลูกของสัตว์ เมื่อคลอดออกจากท้องแม่ จะมีลักษณะ รูปร่างคล้ายคลึงกับพ่อแม่ แต่มีขนาดตัวเล็กกว่า อวัยวะต่างๆของร่างกาย อย่างเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ ค่ะเมื่อผ่านพ้นระยะที่1ตัวอ่อนไปแล้ว สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวก็จะเข้าสู่ระยะที่2เลยนะคะนั่นก็คือตัวเต็มวัยนะคะตัวเต็มวัยคืออะไรคือระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยโดยมีหน้าตาเหมือนพ่อแม่ และพร้อมที่จะสืบพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์นะคะเด็กๆ ค่ะเรามาดูตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวที่มี2ระยะนะคะ ตัวอย่างแรกเลยนั่นก็คือคนนั่นเองนะคะเริ่มจาก ตัวอ่อนหรือเราเรียกว่าวัยทารกนะคะเมื่อเจริญเติบโตแล้วก็จะไปเป็นตัวเต็มวัยหรือระยะที่2เลยค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะนั่นก็คือวัฏจักรชีวิตของสุนัขนะคะก็จะเป็นลูกสุนัขตัวเล็กนะคะและเจริญเติบโตไปเป็นลูกสุนัขตัวเต็มวัยพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ค่ะเมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วัฏจักร ของสัตว์นะคะไปแล้วซึ่งวัฏจักรของสัตว์ที่เราเรียนไปมี2แบบใช่ไหมคะคือวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ เราจะมา ดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์อย่างไรนะคะเพื่อไม่ทำให้ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ 1. เราจะไม่จับตัวอ่อนนะคะมาเป็นอาหาร และไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่นะคะ ไม่ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ ไม่ล่าสัตว์เพื่อการกีฬาและการค้านะคะเด็กๆ ค่ะ ถ้าหากวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไป อาจส่งผลทำให้ไม่เกิดวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดนั้น ซึ่งจะทำให้การเจริญเติบโตของสัตว์ไม่ครบวงจรนะคะ และทำให้สัตว์ชนิดนั้นไม่สามารถออกลูกออกหลานได้ และเกิดการสูญพันธุ์ได้นะคะ ค่ะสำหรับวัฏจักรชีวิต